วันนี้ค่อนข้างตื่นเต้นเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาออกรายการ วันนี้ก็พร้อมเต็มที่ครับได้พักผ่อนแล้วก็กินอาหารที่เป็นประโยชน์ พร้อมที่จะมารับทุกคำท้าของรายการครับ
โอ้โห ชอบการแต่งกายมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแนวมากค่ะ
ผม นายกัญชัยอารีสินพิทักษ์ อายุ 65 ปี ชื่อเล่นว่าพี่แดงครับ
พี่แดง
เรียกอย่างอื่นไม่ได้ต้องเรียกพี่แดงเท่านั้น
ลุงนี่ถือว่าไม่ให้เกียรติกัน
เหยียดหยามเลย
ครับ
โอ้ทำไมถึงดูแข็งแรงขนาดนี้คะเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว เอาสิ
เดี๋ยว ปลอมหรือเปล่า เห็นไกลๆปลอมหรือเปล่า
ของจริงครับ
ของจริงเหรอฮะ
65 ซิกแพคที่ชัดสุด
โอ้
ทำไมอ่ะทำไมถึงได้มีร่างกายที่แข็งแรงขนาดนี้ได้คะ
จริงๆต้องมีวินัย มีวินัยในการออกกำลัง แล้วก็อันที่สองก็คือเล่นให้หนัก อันที่สามคือกินให้ถึง อันที่สี่คือนอนให้พอ
นี่แหละอันนี้
สี่อย่างครับ
สี่แค่นั้นไม่มีอย่างที่ห้า
ไปให้สุดค่ะ
ครับ
พี่แดงไปให้สุด
แล้วเริ่มต้นได้ยังไงฮะถึงได้มาทางสายนี้
จริงๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์วิกฤต ขึ้นมาในช่วงตอนปี 2539 ต่อปี
อ๋อช่วง
2540 ที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
ก็ธนาคารกับไฟแนนซ์ต่างๆล้มไปประมาณ50กว่าแห่ง
ครับ
ผมเองก็อยู่ในจำนวนที่ล้มด้วย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าผมทำโครงการบ้านจัดสรรอยู่พัทยา กู้เงินจากธนาคารกับไฟแนนซ์เมื่อแบงก์กับไฟแนนซ์ล้มผมก็ตามมาด้วย
โอ้โห
ขออนุญาตถามนิดนึงฮะ
ครับ
ที่เป็นหนี้ครับเท่าไหร่ครับ
เกือบ100 ล้านครับ
แล้วสมัย20 กว่าปีที่แล้วนะ พอเกิดวิกฤตแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เครียดมาก ทำให้ผม ป่วยแล้วก็ไม่สบายก็คือไวรัสลงตับ
อ๋อ
นอนอย่างเดียวไม่สามารถขยับตัวได้เลยไม่มีแรงเลยทั้งแขนทั้งขาคือต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ความรู้สึกตรงนั้นเกิดขึ้นทันทีเลยว่า ถ้าเป็นอะไรไปตอนนี้ ครอบครัว ลำบากแน่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังอย่างน้อยๆร่างกายเราดียังทำงานได้ยังแก้ปัญหาแก้วิกฤตตรงนั้นได้อยู่ครับ
สุดยอด
ก็เลยเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็ถือว่า พลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้เรามือยืนอยู่ตรงนี้ด้วยสุขภาพอย่างนี้ครับ
จากช่วงที่ล้มในปี 40 นั่นน่ะ นานไหมคะกว่าจะผ่านมาได้ หรือผ่านหรือยังคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ย คิดว่าเกือบปกติแล้วยังเหลือนิดหน่อย ผมโชคดีที่มีครอบครัวและมีลูกที่ดีบอกว่าไม่เป็นไรป้าหยุดได้แล้วเดี๋ยวผมขอดำเนินการแทนป้าต่อไป ก็เลยเป็นโอกาสที่ผมมีโอกาสได้เรียน ตอนนี้ผมเรียนจบนักธรรมโทกำลังเรียนนักธรรมเอกที่วัดธรรมมงคล
โอ้โห สาธุค่ะ
สองเป็นจิตอาสาช่วยงานสักษาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินโทโล
ค่ะ
ในเรือนจำ เพื่อให้โอกาส
อ๋อ
ผู้ต้องขังมีโอกาสใช้ชีวิตใหม่
ครับ แล้วพี่ ออกกำลังกายเนี่ย ทำอะไรบ้างถึงได้มาขนาดนี้ฮะ
เดิมทีวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายปกติ พอออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่ง ความแข็งแรงก็มีกล้ามเนื้อเริ่มชัด ก็เลยมุ่งเน้นว่าในเมื่อมีกล้ามแล้วก็เข้าฟิตเนสอาทิตย์หนึ่งประมาณ 4-5 วัน วันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงโดยเฉลี่ย
โอ้ ถือว่าหนักฮะ
โอ้วินัยจัดมากเลย
โหแล้วเป้าหมายในการออกกำลังกายต่อไปคืออะไรครับพี่แดง
จริงๆตอนนี้เนี่ย ผมเล่นเวท ผมได้ความแข็งแรงคือความ strong
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังไปเรียน
หืม
calisthenics workout ได้ strength คือความแข็งแกร่ง ผมจะเอาความ strong กับ strength อยู่ในชุดเดียวกันคือทั้งแข็งแรงด้วยทั้ง
แกร่งด้วย
แข็งแกร่งด้วยในตัวครับ
โอ้ย
ตั้งเป้าว่า 4 เดือนต้องเล่น muscle up ได้ Human Flag ได้และ Handstand ได้
Handstand เลย
อายุเท่าไหร่นะฮะ
65 ครับ
65
ไอ้ยะอายจังเลย
แล้ววันนี้เนี่ยจะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูคะเนี่ย
โชว์ความแข็งแกร่งของร่างกายครับ
ครับ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ ช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยผมเคยไปแบบทำที่วัดป่าศิลาอาด ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ
ผมเลยใช้โอกาสนี้ ในการขอทุนไป ปรับปรุงกุฏิหลวงพ่อซึ่งทรุดโทรมมากให้ดีขึ้นครับ
โอ
ครับ
้
เพราะสิ่งที่เราผ่านมาตรงนี้เนี่ย วัดนี้ก็มีส่วนที่ช่วยผลักดันให้เรามายืนตรงนี้ได้
ครับ
โอเคค่ะ
จ้ะ
แม่ อยากอนุโมทนาล่วงหน้าเลยนะคะอยากร่วมบุญด้วย
อนุโมทนาไว้ก่อนเลย <laughs> ครับผม
แต่อยากดูความแข็งแกร่งแล้ว พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
พี่แดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เชษสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับที่มารายการครับพี่แดงครับเดี๋ยวให้แต่งชุดเหมือนที่ตอนไปฟิตเนสนะครับ
ครับขอบคุณ ครับ ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
ทีมงานครับ เวลาไปฟิตเนสนี่คือชุดประจำตัวพี่แดงครับ
โอ้
โอ้โห อายุ 65 โอ้โหสุดจริงๆพี่แดงครับเดี๋ยวผมขอพี่แดง อุ่นเครื่องก่อน
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวให้พี่แดงโชว์วิดพื้น10 ทีครับ พี่แดงพร้อมครับ เริ่มครับ
เอ้ยเดี๋ยว
1
เฮ้ย
2 3 4 5
โหเปลี่ยนมือด้วยเหรอ
6 7 8 9 10โอ้โห
65 แขนเดียว
โอ้โห
โอ้ยมันยากมาก
ยากมากครับยากมากโตมันยากมาก
แค่ตั้ง แค่สองมือแล้วแบบก็ยากแล้วนะ
มือเดียวยาก
โอ้ยนี่คือแข็งแกร่งขั้นสุด เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์เสริมมาหน่อยหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
ทีมงานครับขออุปกรณ์เสริมครับ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ
roller ครับ
roller เดี๋ยวพี่แดงทำให้ดูนิดนึงครับ
โอ้อันนี้ยาก
โอ้อันนี้โอ
โอ้
โอ้
ย
้อันนี้ยากอันนี้ยากโอ
ย
โอ้โห
โอ้โหธรรมดาเข่าก็ยากแล้วนะ
้
โอ้ย
นี่แกลงสุดแล้วอะแทบจะบินอยู่นะโอ้ย
โอ้
โอ้โห่
โอ้ไม แล้วไม่แตะพื้นเลยนะ
พี่แดงพอแล้วครับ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 โอ้โห
เคยทำ
เคยทำไหมพี่
แต่ใช้เข่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ครูเงาะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับพี่หอยทำได้ พี่ครับมีคนไม่เชื่อ
ไม่งั้นก็คุยอ่ะพี่
หลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วคนนี้ผมบอกเลยนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคุย
พี่หอยพี่หอย พี่หอย
กล้วย
พี่หอยพอแล้วอย่าถอดอีกอย่าถอดอีก
อะไรนะ ไม่ได้ถอดนะ
เชิญเชิญพี่เชิญเชิญ
ไหนลองดูสิเอาเข่าเอาเข่า
มันยากจริงๆ
ไม่ได้ทำนานแล้ว
พี่หอย warm หน่อย warm หน่อยเดี๋ยวเจ็บ warm ก่อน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  ปกติใช้เข่าใช่ไหมพี่
ใช่ข่าวฮะ
จะดึงกลับมาได้ไหมเนี่ย
อะไรนะ
ดึงกลับมาให้ได้ไปแล้วดึงกลับด้วย
ไป
ไปแล้วดึงกลับ
ไม่ได้ทำนานเอาไป
ไอทีพี่ขออีกที
ไปสิ
ขออีกทีพี่
กลับ
กลับพี่ทีขออีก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 ที พี่หอยขออีกทีเดียว
หน้าห่างจากพื้นเกินไปเมื่อกี้
มันต้องไปอีกนิดนึงพี่
คุณลุงห่างแค่นี้เอง
เอางั้นเลยนะ
ขออีกทีพี่
ได้อีกได้อีกได้อีกเออ
โอ้โห พี่หอยครับ พี่ ทำให้พี่แดงดู ใช้ขาเลย พี่แดงดูใช้ขาพี่
ลองใช้ขาดูทีเดียว
ใช้ขาดูพี่
น่าจะทิ่มหรือเปล่า
มันอันตรายครับ
มันคือถ้ามันไปมันโป้งเข้านี่เลย
อันตรายครับมันอันตรายมาก
โอ้โหนี่พี่สุดยอดจริง
พี่แดงสุดยอดครับสุดยอด โอ้โห พี่แดง โอ้โหพี่หอย สุดยอด
พอได้นะ
แต่แกใช้เข่าทำได้ก็ไม่ง่ายนะ
ตัวสั่นเป็นกุ้งเลย
โอ้ยท่าต่อไปครับผมท้า พี่แดงในภารกิจที่ต้องมีอุปกรณ์ ทีมงานครับอุปกรณ์ของเราขึ้นมาเลยครับ
อันนี้หนักๆทั้งนั้นเลย
โอ้สั่นเป็นกุ้งมือยังสั่นอยู่เลยเนี่ย
ยังสั่นอยู่เลยเหรอ
มือยังสั่นอยู่เลย
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
เดาได้ไหมครับลองเดาก่อนเราท้าอะไรครับ
ต้องดึงอ่ะโหนน่ะโหนดึงอ่ะ
โหนเหรอ
น่าเป็นอย่างนั้น
เราท้าพี่แดงดึงข้อ ต้องทำไปพร้อมกับสิ่งนี้ครับวงการ Happy Birthday ต้องเปลี่ยนไปครับ ดึงข้อดับเทียน
ดึงข้อดับเทียน
ท่านคณะกรรมการครับสองคนนี้ครับเขาแพ็กทีมกันมาครับอันนี้เป็นการแสดงขั้นสูงครับ
ทำไมมันดูแล้วอเนจอนาถล่ะคะ
ครับเขาภูมิใจฮะ จุดเทียนฮะจุดเทียนความแข็งแรงร่างกายไม่ได้นี่จุดเทียนนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นกล้ามเนื้อที่ฝึกมา นี่ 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 โจทย์นี้คือดึงข้อขึ้นไปเพื่อเป่าเทียนให้ดับครับ
ครับ
ดับเทียน5เล่มนี้ภายในเวลา 20 วินาที ท่านคณะกรรมการครับเวลาดึงขึ้นไปเนี่ยไม่ได้อยู่กับที่นะครับต้องเคลื่อนตัวมาเป่าในจุดต่อไปด้วย
อ๋ออยู่ไอ้นี่อยู่ตรงกลางเทียนจะอยู่ตรงกลางครับ
ครับแล้วเคลื่อนตัวไปใช่ครับพอดึงข้อแล้วเป่าดึงข้อแล้วย้ายตัวไปเป่า
ครับ
พี่แดงครับสู้นะครับ
สู้ครับ
ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจพี่แดงด้วยครับ
โอ้โหปีกเปิกไหลเลยได้
เวลา 20 วินาทีนะครับ พี่แดงพร้อมนะครับ ประจำที่ครับ รอก่อนนะครับ เวลาจะเริ่มจับ เมื่อพี่แดงดึงข้อขึ้นนะครับพร้อมแล้ว จับเวลาครับ1ครับ2 ครับ
โอ้
โอ
เหลือเฟือ
สบาย
้ยเหลือเฟือ
3 ครับ
เหลือเฟือ10 วิก็พอแล้ว
4 ครับ5ครับ
สบายขนมกรุบ ขนมอ่ะ เหลือเฟือ อะไรอ่ะคุณ อะไร ผมว่าเปลี่ยนเทียนอันนี้เป็นเทียนพรรษาวางไว้ดีกว่ามันจะได้มีแรงเทียนใหญ่ขึ้น
โอ้โหนี่คือแข็งแรงมาก
นี่คือใช้เวลาน้อยมากนะ
ใช้เวลาน้อยมากท่านผู้ชมครับพี่แดงครับ โอ้โหสุดยอดมากพี่แดงครับผมขออนุญาตอีกสักเกมได้ไหมครับ
ได้ครับ
เป็นเกมที่ยากกว่าเกมนี้เยอะเลย
ลองดูครับ
ลองดูนะครับทีมงานครับ มาครับ
อลังการเหลือเกิน
ปีนปีนปีนไปเงี้ยเหรอ
ใช่แต่มันต้องไม่ธรรมดาแน่ต้องมีอะไรแน่ๆ
ต้องมีเทียนอะไรอีกไหม
เราไม่เล่นโจทย์ซ้ำครับพี่หอยเทียนไม่มีแล้วครับ แต่ว่าไต่บาร์เนี่ยใช่ครับ
แต่ต้องไต่บาร์ทำอะไรสักอย่าง
ไต่บาร์ทำบางสิ่งบางอย่างครับซึ่งก็คือสิ่งนี้ครับทีมงานครับมาครับ
นี่ไงโอ้
นี่คือโจทย์ที่เราเติมเข้ามาครับ
เฮ้ย
ท่านคณะกรรมการน่าจะพอเดาได้แล้วเรามีอุปสรรค มา2จุดโจทย์ของเราคือพี่แดงต้องโหนบาร์จากจุดเริ่มต้นตรงนี้มาที่จุดนี้พี่แดงต้องใช้เท้าขึ้นไปแตะให้ลูกโป่งแตก
โห
เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้โหนบาร์กลับไปทำให้ลูกโป่งลูกนั้นแตก ภารกิจนี้ต้องทำภายในเวลา พี่แดงครับ ความยากของโจทย์นี้เมื่อเทียบกับโจทย์ที่แล้วโจทย์ที่แล้วเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ได้สัก 8น่าจะ9หรือ10
แล้วโจทย์นี้ล่ะครับ
โอ้โห
โจทย์นี้คือเต็มแม็กครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลรอคอยอยู่ด้านข้างท่านผู้ชมและคณะกรรมการครับผมขอกำลังใจพี่แดงด้วยครับ พี่แดงสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมไปรอตรงนี้ครับพี่แดงเชิญครับ
กว่าจะโหนไม่ถึงเป็นเราแรงก็อ่อนแล้วอ่ะ
คนธรรมดา การโหนบาร์ตรงนี้ครับก็ยากแล้วเพราะว่า
ก็ยากแล้ว
ไปได้ 3 อันอะ
ดูระยะห่าง
อ่า
เวลาที่แกว่งตัวไปนี่คือใช้กำลังเยอะมาก พี่แดงพร้อมนะครับ ประจำที่ครับเตรียมตัวนะครับ จับเวลาครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ
นิดเดียวครับพี่แดง
โอ้
เฮ้ย
หนึ่งลูกครับ
โอ้ยสุดยอด
ผลบากลับครับแข็งแรงจริงๆครับ
โอ้ย
ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆทำได้ค่ะ
สบาย
โอ้ยสู้ๆค่ะ
พี่แดงเวลาเหลือเยอะครับเวลาเหลือ20 วิครับสบายๆครับ สบายๆครับ เวลาเหลือเยอะครับพี่แดง พี่แดงครับ ผมถามนิดนึงว่า มันมีบางจังหวะไหมที่คิดว่าเฮ้ย ถ้าจะไม่ได้
ยังไงต้องให้ได้ครับ
ไม่มีเลยที่คิดว่าไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ครับ
ท่านคณะกรรมการครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราทุกคนโชคดี ได้มารู้จักกับพี่แดงเรื่องราวชีวิตพี่แดงไม่ได้ง่ายเลยอุปสรรคในชีวิตนั้นคืออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่มากแต่พี่แดงก้าวข้ามมาได้ทั้ง3ท่านครับรู้สึกอย่างไรกับพี่แดงครับ
คือพวกเราก็ลุ้นนะเนาะในสิ่งที่มันอยู่ตรงนี้มันดูยากมากๆเลย
ครับ
แต่พอเราย้อนนึกไปถึงสิ่งที่พี่แดงก้าวข้ามมา อันนี้มันกลายเป็นขี้ผงไปเลย คือง้อเคยได้ยินคำหนึ่งเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นดีเสมอ ง้อว่ามันใช้ไม่ได้กับทุกคน สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอสำหรับบุคคลผู้มีปัญญา
ครับขอบคุณครับ
ดังนั้นวันนี้เงาะได้เห็นบุคคลผู้มีปัญญาก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็มาทำให้เราเห็นว่าไม่มีข้อแม้สำหรับมนุษย์คนหนึ่งถ้ามีใจสู้ถ้าสู้ซะแล้วชนะเสมอค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่แดง
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับการมารายการครั้งนี้พี่แดงอยากจะมาขอความฝันครับพี่แดงต้องการบูรณะกุฏิที่วัดป่าศิลาอาสน์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทั้ง3ท่านครับ
พวกเราให้ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ สาธุสาธุกับทุกท่านครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับซุปครับ
พี่แดงครับ ผมแจ้งเรื่องความสามารถ แจ้งเรื่องจิตอันเป็นกุศลของพี่แดงไปยัง King Power ว่าพี่แดงต้องการบูรณะกุฏิที่วัดป่าศิลาอาสน์จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ทาง King Power ดีใจมากยินดีมากและอยากร่วมบุญครั้งนี้นะครับขอมอบเงินผ่านพี่แดง 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
พี่แดงครับ ในวันนี้หรือวันข้างหน้าถ้าพวกเราเจอ ขวากหนามที่ผ่านเข้ามาพี่แดงครับขอคำแนะนำขอแง่คิดบอกให้ท่านผู้ชมน้องๆทุกคนนะครับพี่แดง ช่วยบอกผ่านกล้องนี้ครับ
ครับ จริงๆต้องตั้งหลักและขอให้มีสติ นะครับเพราะสติมาแล้วปัญญาเกิดแน่นอนครับ
ต้องมีสติ สติจะช่วยให้เราก้าวข้ามทุกอุปสรรคครับ ไม่อยากเรียก65 ปีผมรู้สึกว่า65 ขวบ พี่แดงตั้งใจแข็งแรงถึงอายุเท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าจะเล่นฟิตเนสออกกำลังไปถึงอายุ 80 แล้วดูตอนนั้นอีกทีว่าถ้ายังไหวจะเล่นต่อไปครับ
ท่านคณะกรรมการครับ นี่คืออัจฉริยะเกินร้อยยอดมนุษย์วัย65 ขวบพี่แดงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ80ต้องชวนกลับมาใหม่นะคะ
ยอด
80ต้องพามาใหม่นะพี่ซุปนะ
สุดยอด
นี่คือคนที่บอกเราว่า
65
ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมากพอ่
ไม่แต่ที ครูเงาะพูดก็จริงแหละถ้าคนอยู่ดีคนเราเป็นหนี้แบบเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยเราคงยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มใช่ไหมครับนี่เขาแบบ
แล้วถูกลุมมาทั้งหมดนะ
นี่คือแรงบันดาลใจจริงๆนะ
หลังจากใช้ความสามารถคว้าความฝันได้สำเร็จ พี่แดงก็เดินทางไปที่วัดป่าศิลาอาดจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อนำทีมช่างเข้าไปสำรวจกุฏิที่ต้องการปรับปรุงครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาที่วัดป่าศิลาอาดอีกครั้งหนึ่งก็ขอขอบคุณ King Power ที่มอบปัจจัย 40,000 บาท ให้มาสำหรับเป็นทุนเบื้องต้นในการปรับปรุงกุฏิหลวงพ่อซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนก็ขออนุโมทนาบุญกับ King Power ด้วยครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคน30,000พันคน ต่อไป ก